สวัสดีครับ นี้นะครับเราจะมาทำหน้า Register นะครับ หน้า Register นี้นะครับก็จะใช้เครื่องมือนะครับ อันนี้ก็จะใช้เครื่องมือ Medium Text นี้ก็จะใช้ Person Name นะครับ แล้วก็นี้ปุ่ม Button นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องใส่ตัวแปรมันด้วยนะครับ ใส่ตัวแปรให้มัน ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าดีไซน์นะครับ ที่ผมได้ดีไซน์ขึ้นมา แล้วก็ไปดูฝั่ง Java นะครับ ไปที่ Address Register นะครับ ตรงนี้จะเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการรับข้อมูลเข้ามาแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรนะครับ ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ แล้วก็นี้เซตว่านี่คือปุ่ม button นะครับ ก็คือรับมาจาก BOK นะครับ แล้วก็ถ้ามีการกดก็จะเข้ามาใน loop นี้นะครับ แล้วก็ใน loop นี้ก็คือเงื่อนไขบอกว่าถ้าหากว่าปุ่มนั้นกดนะครับ ก็จะทำในเงื่อนไข if นะครับ โดยในเงื่อนไข if นี้ ตรงนี้นะครับมีการประกาศ URL แล้วก็เก็บค่านะครับ โดยจะมีการติดต่อกับไฟล์ php register underscore php นะครับ แล้วก็มีการส่ง username password name นะครับ แล้วก็ address แล้วก็ telephone นะครับ ก็คือข้อมูลที่เราใส่ในหน้าดีไซน์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เราไปดูไฟล์ php กันนะครับ แล้วก็ php นี้ก็ตรงนี้จะเป็นการรับค่าเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถานะ no อยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเงื่อนไขนะครับ ก็คือต้องรับค่าเข้ามาก่อน แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร แล้วก็ตรงนี้ก็เขาบอกว่าให้เลือกจากตารางนี้ โดยมีเงื่อนไขว่า id นี้ต้องเท่ากับ user นะครับ แล้วก็ถ้ามีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น fail นะครับ แล้วก็ถ้านี้นะครับ ถ้าเป็น fail ก็คือ0นะครับ ถ้าเป็น fail นะครับ มันก็จะไม่เข้า loop นี้นะครับ ก็จะไม่บันทึก แต่ถ้าไม่ fail นะครับ ก็จะเข้ามาในนี้ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลไปยังตารางนะครับ นี่ก็คือตารางที่เราใช้เก็บข้อมูลนะครับ จากนี้นะครับเราก็มาทดสอบกันนะครับ โดยกดที่ run นะครับ แล้วก็เลือก API 22 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็รอ หลังจากนั้นก็กดเข้าแอปไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็กด touch แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ กดที่ register นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ name นะครับ สมมติว่าผมใส่นาย username นะครับ สมมติว่าผมใส่ username ที่ซ้ำกันนะครับ เหมือนกับในตารางนะครับ กด confirm นะครับ นี่ครับ มันก็จะแจ้งขึ้นมานะครับกรุณาลองใหม่นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ กด confirm นะครับ นี่ครับ ก็จะทำการเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมา refresh หน้าเซิร์ฟเวอร์ดู นี่ครับ ก็จะเพิ่มมาแล้วนะครับ ลองมาใส่ username กันนะครับ กด login นะครับ นี่ครับ ก็จะเข้าระบบได้นะครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ